ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกคนดูทุกท่านกันด้วยนะ ผมเดี๋ยวท่าเฮียเลยมันท่าเดิมอีกแล้ว คือคุณผู้ชมสำหรับนี้ก็มาอยู่กันในเกม World War 3 3 เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวผมจะเล่นคุณผู้ชมได้ดูเลยเพราะว่าตอนเนี้ยกูเริ่มเกมแล้วไอ้เฮียสกอร์กูลังนำอยู่นะเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะตกแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในเกมแล้วนะเพื่อนๆไปคำพูดจาไม่สุภาพนะครับขอโทษคุณผู้ชมที่น่ารัก
ทุกคนเลยจ้ะ
ไอ้เฮียเจอในเกมไอ้สัตว์เอ้ยแม่งแต่กี้กูว่าเปิดคลิปไปแล้วรอบนึงเฮียไม่แม่งดับไปสัตว์กูเผลอปิดหูฟังข้างๆเนี่ยไปเฮียเล่นในเกมกันดีกว่าไปดูซิว่ากูจะคิวได้กี่คิวโอเคคุณผู้ชมมาต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ไม่ได้เปิดอยู่หน้าเกมนะเพราะว่าเกมมันเริ่มไปไม่กี่นาทีเองเพื่อนๆไม่ถึง3นาทีหรอก เล่นเลยเล่นเลย เฮ้ยลืมบอกไอ้เฮียนี่ผมจะเล่นปืนนี้นะคุณผู้ชม M47 โคตรแรงกูแต่งเต็มด้วยบอกเลยของตรงของแต่งไม่ต้องพูดถึงเพียบ <laughs> เดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวจบเกมก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าแต่งอะไรบ้าง ไปลุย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  เย็ดแหมง กูยังได้วอร์มมาแล้ว ปลาเฮียอะไรปลาเฮียอะไรสัตว์ ใจเย็นน้อง เย็ดรอบนี้กูได้อยู่ฝั่งนี้ว่ะ เดี๋ยวนะ ศัตรูมันดักข้างหน้าผมว่ะเอาไงดีวะ ระเบิดไปไหนไปลูกอะ ระเบิดไปหน่อยแดกหน่อยมันอยู่ข้างหน้ากูเอาไงดี เพื่อนเดินไปดิเมื่อกี้แม่งวิ่งเข้ามา โหไอ้เหี้ยของแต่ง สายไม่เป็นท่าเลยปืนเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยทำไมแม่งสายยังวะ กูแตกไอ้สัตว์ เหี้ยเอ้ยหลังไมค์กูยังโหดไอ้สัตว์พุ่งจริง เหี้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กูขอแก้มืออีกรอบนึง ทำไมปืนมันสายยังวะ กูขอเกิดด้วยเพื่อน เชียดได้ของแต่งใหม่เลยวะ ยัดไปดิยัดไปดิ เฮ้ยหรือว่ามัน เป็นที่ตัวจับไอ้เหี้ยนี่วะมันทำให้ปืนกูส่ายเนี่ยพอดีผมก่อนที่จะมาแคสคุณผู้ชมนะครับผมได้เอา ด้ามจับมันนะคุณผู้ชมผมเปลี่ยนด้ามจับมันนะตอนแรกมันดิ้งกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ ทำไมมันส่ายอย่างวะเหี้ย กูเริ่มแปลกๆแล้ว ว่ามันแปลกๆแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยว เฮ้ยเหี้ย
Our units are taking hold of objective Alpha 2.
เฮ้ยไปยิงมันดิรถมันไล่กู สวย ปืนมันสายแปลกๆว่ะคุณผู้ชมผมน่าจะเอาของแต่งเฮี้ยนั้นมานะเดี๋ยว เพื่อนมึงอย่านิ่งดิ
Objective Bravo 2 is under attack.
เฮียมันอยู่ข้างหน้าเราอย่างเดียวเลยว่ะรถอะเอาไงดีวะ
Our units are taking hold of Objective Alpha 1.
ไอสัตว์เดี๋ยวแม่งยิงกู ออมก่อนแล้วกันที่กูตกใจหมดเลยเฮ้ย
Enemies have overrun the Bravo area.
เฮ้ยแอบก่อนเว้ย เฮ้ยมันไม่เห็นกูเว้ย เฮ้ยอย่ามาเกิดตรงนี้เฮีย ไอสัตว์เอ้ยกูก็บอกว่าอย่ามาเกิดตรงนี้มันเห็นเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยกูแตกเลยเย็ดเป็ด แต่แม่งจะนำกูแล้วไอ้เฮีย กูยังไม่เจอศัตรูสักคนหนึ่งเลยเนี่ย มันอยู่ฝั่งนู้นกันนี่หว่า เหมือนเราจะเป็นฝั่งดันเข้าไปอ่ะเพื่อนๆ กูหาศัตรูไม่เจอเฮียขอยิงหน่อยเถอะ
Area Alpha is under our control.
เจอแล้วหนึ่ง ตรงนี้ไม่ปลอดภัยวะกูวิ่งอ้อมแม่งดีกว่า ไป เฮ้ยยิงอะไรอ่ะมึงยิงพวกเดียวกันเองทำไมอ่ะ อุ้ยเหี้ยโดนหัวกูโหเจ็บเลยสัตว์ เดือดดานนะตรงนี้เดือดจังนะ เออยิงต้านไม่กวน
Enemies have overrun the Alpha area.
มาดิสัตว์ มาเหี้ยใกล้โดนระเบิดไว้
Objective Bravo 1 is under attack.
ควยอะไรไอ้สัตว์เอ้าเหี้ยแย่งกูสัตว์เอ้ย
Hold of Objective Alpha 2.
เฮ้ย มีตัวหนึ่งเหี้ย กูโดน
Our units are taking hold of Objective Alpha 2.
เนียนก่อนเพื่อนเนียนก่อน เอ้ามีฮิวยาอะไรเหี้ยกูจะตาย แม่งบักค้างๆไอ้สัตว์เอ้ย ไหนมันยิงจากตรงไหนไอ้สัตว์ เพื่อนยิงดิโหควายเอ้ย ตุ้มตายไปเหี้ย อุ้ยเหี้ย
Area Alpha is under our control.
เอาไงดีวะรถถังแม่งมาเหี้ยศัตรูแม่งมาอีก กูวิ่งก่อนเลยสัตว์เอ้ยแอบก่อน เฮ้ยเพื่อนมันก็ตายหรอก โอ้คุณผู้ชมผมว่าแม่ง ว่าด้ามจับไอ้ที่นี่แม่งแปลกๆอะเดี๋ยวกูเปลี่ยนด้ามจับ ไอสัตว์ให้กูพูดหน่อยก็ได้เฮีย เย็ดแม่งเอ้ยไม่ให้กูพูดเลยสัตว์เอ้ย บ่นเฮียอะไรสัตว์เมื่อกี้มันพูดเฮียอะไรวะ เมื่อกี้มันพูดอะไรวะคุณผู้ชม ว่าด้ามจับตัวนี้มันสั่นมากเลยคุณผู้ชมมันไม่เหมาะกับปืนนี้วะเดี๋ยวผมใช้ด้ามจับเดิมดีกว่า มันสั่นแปลกๆอ่ะมันหรือว่ากูยังไม่ได้ฝึกวะ หนึ่งมาหนึ่ง เฮียสั่นชิบหาย กูมีของดีสัตว์ เอาไป ตีสองมึงโดนนี่สัตว์แต้มกูบวกเลยโดนซะ ตูม โอ้เนี่ย
Taking hold of objective Bravo 2. Objective Alpha 2 is
โอ้ยเฮียติดเสาอีกเย็ดแม่งเอ้ยกูโดนยิงเลยเพื่อนไม่เห็นว่าข้างๆไอ้เฮีย เย็ดแม่ง กูล่วงเลย แต่เด้ยคิวได้กี่คิววะ6 คิวไม่เป็นไรเพื่อน
Objective Alpha 1 is under attack.
โว้ยดุดันดุดันไม่เกรงใจด้วย
Our units are taking hold of objective Charlie 2.
เฮ้ยเฮีย อย่าเฮ้ย มึงเอางี้เลยเหรอ ใจเย็นเพื่อนไอ้น้อง มึงเอารถถังบุกเข้ามาหากูงี้เลยเหรอวะ เกินไปเพื่อนเกินไป เฮ้ยเฮียไม่เห็นกู ปาไปเฮียโดนระเบิดกู ตูมดิ เออ
Objective Alpha 2 is under attack.
สัตว์มา มาดิสัตว์ตรงนู้นตรงนู้น โผล่มาเฮียโผล่มา
Objective Alpha 1 is under attack.
อยากแตกแค่หัวก็ล่วงได้นะ
Friendly airstrike incoming.
ข้างหลังมันมีน่าจะมีที่อ้อมได้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวหลอยหลังดีกว่า
Friendly airstrike incoming.
พวกเชียร์เนี่ยยังเจอกูหลอยหลังไอ้สัตว์ห้าวนักใช่ไหม
Defend objective A1.
เรียนเพื่อนวิ่งกัน
Our units are taking hold of objective Charlie 2. Enemies have overrun the Alpha area.
ยืน
Our units are taking hold of objective Alpha. Deployment.
เอาตายคู่มาดิกูได้สองกูคุ้มไม่สัตว์มาดิ ดู
Our units are taking hold of objective Bravo 1.
เย็ดเค เอาไงอ่ะกูโคตรคุ้มเลย <laughs> เอาล่วงไอ้ควายเอ้ยมึงรีบยิงไปไหนวะ
Area Charlie is under our control.
ระยะนี้ไม่ต้องเล็งก็ได้มั้งเพื่อนแหมไอ้เหี้ยคลิกขวาค้างเชีย ใจเย็นเพื่อนค่อยๆปล่อย เฮ้ยกูบินตรงไหนไม่ได้เลยวะไอ้เหี้ย เจอกูสัตว์โหดนะใช่ป่ะ ตุ้มตายซะไอ้เหี้ย มาไอ้สัตว์มาA2 แล้วกัน นี่แต้มบวก200ลบไป 1,000 เนี่ยนะหี โอ้ยเฮียโอ้ยกูยอมคุณผู้ชมผมว่าผมต้องเปลี่ยนแล้วว่ะ มันสั่นมากเลยอ่ะ โอ้ยด้ามจับโคตรควายเลยสัตว์กูไม่น่าเลือกมาเลยกูว่าควายมากเลยเฮีย เอามาเล่นเฮียแม่งยิงสั่นมากเลยอ่ะ มันยิงสั่นมากอ่ะ โคตรกาก เดี๋ยว เฮียตับไปดิ
Objective Charlie 2 is under attack.
มีศัตรูอยู่ เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ กูอย่างชอบเลยสัตว์เอ้ยยัดเข้ เหรอไม่อยากเปลี่ยนปืนเล่นว่ะแต่ โอ้ยกูไม่น่าเอาด้ามจับเฮียนี่มาเลยคือกูโทษด้ามจับโดยตรงเลยสัตว์สั่นชิบหาย มึงดู ยัดเข้ ด้ามจับไอ้เฮียนี่โคตรกากเลย มันไม่เหมาะสำหรับปืนM47 ว่ะ รถใครเนี่ย เว้ย ระวังระวังเพื่อนระวังอุ้ย เอากูไปด้วยก็ได้สัตว์ชนกูดีนักไอ้เหี้ย มึงขับรถเป็นไหมเนี่ย เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรอุ้ย หลังเข้าไอ้สัตว์เอ้ยอยู่กันเยอะ ลอยนักเหรอไอ้สัตว์
Our units are taking hold of objective Alpha 1.
โอ้ยโอ้โหยิงกูอีก เอ้า เหี้ยตายไปสัตว์ ไม่รู้ปืนลั่นใส่กูหรือเปล่านะแต่แม่งจงใจเหมือนจะยิงกูเลยเกี้ย
3 hours later.
โอเค มา โดนกูพร้อมบินไอ้เหี้ยเจอกูอยู่กันเยอะนักใช่ไหม กี่ตัวไอ้ซากี่ตัวไอ้เหี้ยล่วงไปดิได้สองก็ยังคุ้มเว้ย เฮ้ย หมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยเหลืออยู่ เฮ้ยเหลือโอ้โหไอ้เหี้ยมองไม่เห็นมืด <laughs> ไอ้เหี้ยไม่เห็นจริงๆคุณผู้ชมไอ้เหี้ยมืดมืดมืดกูยิงไม่ถูกตัวอะไรเลยแก เฮ้ยขอเกิดด้วยเพื่อน กูขอเกิดด้วยกูขอด้วยอุ้ยเหี้ยเพิ่ง เฮ้ยกูขอเกิดด้วย ให้กูเกิดหน่อย เออสวยมาก โอ้ยโดน ระวังระวังหลังเข้า โอ้ยเฮ้ยเอ้ยให้กูสไลด์หน่อยไม่ได้เหรอแต่เอ้ยยิงคมใช่ไหมหลบก่อนหลบก่อนเข้ามุมเข้ามุม ยึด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  เฮียโทษโทษโทษ
攻撃情報。
มึงยิงแล้วเพื่อนไม่เห็นคมเลย
東京に
โดนเพื่อนกูยิงหัวตัดไปเลย
敵勢力による大規模な攻撃の危険が及ぶ可能性があります。
อ้าวเย็ด
国民保護担当職員の指示に従って。
สัตว์หัวแตกไปเลย ตรงนี้โดนลงไปแล้วโอเคงั้นเราไม่ปล่อยระเบิดหนักแล้วกันเราปล่อยโดนน้องๆ ปล่อยโดนน้องๆไประเบิดพวกแม่งเนี่ย อุ้ย บัดดี้มักตุ้ม อยู่กันเยอะดีเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยว แม่งอยู่กันเยอะจัดเลยสัตว์ ตรงไหนวะ ตรงนี้ C2 ประมาณ โอเคเปิดแอเรียหน่อยเออ เฮ้ยแม่งวิ่งมาหากู เฮ้ยทำไมกู mark ไม่ได้อ๋อกูโดนนี่อยู่ แต่เด้ยโดนล็อก เดี๋ยวเพื่อนค่อยๆดัน
Area Charlie is under our control.
ควายเพื่อนมึงทิ้งไอ้เหี้ย สายจัดเลยผู้ชมเอ้ย ระวังนะระวังนะตรงนี้มีนะ เมื่อกี้กูเห็นแม่งวิ่งเข้ามาในนี้สัตว์ สวัสดีเพื่อนฮิวยาเพื่อนตกใจไปดิสัตว์ ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไร หิวข้าวเหรอนั่งเลงอะไรลูก มึงรู้จักทีมเวิร์กเปล่าไอ้สัตว์กูอะทีมเวิร์กไอ้น้อง ล่วงไปเด้เฮีย อุ้ย สัตว์แม่งปล่อยปรมาณู แป๊บนึงนะกูขอเช็คก่อนมีตรงไหนน่าปล่อยลงบ้างเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่น่าไม่งั้นโดนเพื่อนแน่เลย A1 ก็ไม่ใช่ เดี๋ยวปล่อยอันนี้ไปหน่อยละกัน โดนไปเฮียรถอยู่งั้นใช่ไหมสัตว์ โอ้ยเฮียเอ้ยแม่งมาดักหน้ากู ไอ้เหี้ยกูล่วงเลยสัตว์ ตกใจเบิร์ดบักฮาเอาจบแล้วเหรอ กี่คิววะเริ่มดูเลย แม่งมาตายตอนจบอีกไอ้เหี้ยกูอย่างชอบเลยสัตว์ เอาเสียงระเบิดยังดังไม่หยุดโอ้ยเฮียโนหูอะ เดี๋ยวดูดิว่ากี่คิวแล้วไหม ผมคิวได้กี่คิวแล้วคุณผู้ชมมาดูมาคิวอาจจะไม่ได้เยอะแต่ศักดิ์ศรีพี่ค้ำตัวอยู่ไอ้น้อง เชดดูสกอร์กูหน่อยดิ เย็ด นี่ดูหัวร้อนนะกูไม่ใส่หมวกได้แซด25 kill โอเคยังได้อยู่ได้แหละไม่ได้ได้อยู่ก็ถือว่าแตะเลข2หลักอยู่เย็ดเวล20แล้วอ๋อยังโหดเลยน้องๆเดี๋ยวกูมาดูดิกูเล่น scope อะไรวะ เอ้ยไม่ได้เล่น scope กูเล่นไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยเนี่ยอย่างเหี้ยไอ้สัตว์กูเล่นเนี่ยมันยังคมกว่าเลย อันนี้-30กูไม่รู้ลบอะไรนะมันเหมือนกันปะวะมันไม่เหมือนกันไอ้เหี้ยแม่งผมใส่นี้ยังจับดีกว่านะใส่นี้มันจับแล้วมันตึงๆมืออย่างไงก็ไม่รู้อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะไปฝึกแล้วกันนะเพื่อนๆโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้กันเพื่อนสนุกไม่สนุกยังไงก็ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปผมดูได้ครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าบาย ยกล้อไปทีเฮียคว่ำนี่สัตว์
Don't believe in destiny.
โอเคคุณผู้ชมเจอกันคลิปหน้าคำพูดจาไรสุภาพขอโทษคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยจ้ะบ๊ายบาย
Jealousy.
ลุย
Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I.